มันปูหรือไข่ปูนะ
ไข่ปู
สวัสดีจ้า พี่น้องมาพ้อกันแล้วจ้าสำหรับช่อง Phaneechannel จ้าอ่าพอดีว่าป้านีเพิ่งกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะจ้ากับพ่ท่านได้มีเวลาลงคลิปเลยจ้าหลังจากที่มือไปเที่ยวไปเอ่ออ่าไปสักการะวัดหลวงพ่อโสธรที่แปดริ้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะจ้ากับบ่เลยบ่คันได้มีเวลาลงคลิปกะช่วงนี้ก็ยุ่งๆแน่จ้าก็เลยมื้อนี้ก็ได้เวลามาอัดคลิปได้มีเวลาแล้วค่ะ สิบอกอ่ามาป้านีได้เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าที่ไปที่วัดหลวงพ่อโสธร แล้วก็ย้อนกลับมากินปู ดูวิวทะเลที่อ่า บุฟเฟ่ทะเลเผาที่อ่างศิลาบางแสนเนาะจ้าเดี๋ยวปานี่เก็บภาพอีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยเนาะจ้า
ค่ะพี่น้องเราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะจ้า วัดหลวงพ่อโสธร อำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะจ้า โอ้ วัดเพิ่นใหญ่แรงค่ะ ว่าแม่นพระราชวังเหลียวจากข้างนอกเข้าไปข้างในแหมจ้า ค่ะพี่น้องหลังจากเราได้ไปสักการะบูชาอ่า องค์หลวงพ่อโสธรข้างในแล้วเนาะจ้าเราก็ได้ออกมาจ้าขอได้เบิดทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเรื่องความรักว่าซั่นเพิ่นว่าอันฟังเพิ่นเว้ามาเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่อนุญาตให้เราเอากล้องไปถ่ายรูปได้เราก็บ่ได้ถ่ายจ้าเราก็ไหว้เสร็จแล้วเราก็ออกมาทางนอก มาเบิ่งบริเวณนอกวัดจ้านอกวัดก็จะสวยงามเขียวชอุ่ม ตรงนี้จะเป็นท่าเป็นท่าน้ำบางปะกงเนาะจ้าจะติดกับท่าน้ำ เลยก็จะสวยงามจ้าเดี๋ยวปานีแพนกล้องให้เบิ่งเด้อจ้า อ่าแล้วก็แพนไปที่สวยงามบ่จ้า ฝนกำลังจะมาเลยจ้าฟ้ามืดมาแล้ว ค่ะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็ตีรถกลับชลบุรีเลยจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อที่บางแสนค่ะที่อ่างศิลาเนาะจ้าเนาะ พี่น้องพอเรามาฮอดอ่างศิลาก็เกือบมืดเนาะค่ะ เดี๋ยวปานีสิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อพากันนั่งชั้นดาดฟ้าค่ะ จะได้มองเห็นวิวเนาะค่ะ เห็นวิวบ่ค่ะพี่น้อง วิวสวยงามเด้อค่ะ ริมทะเล เป็นร้านทะเลบุฟเฟ่ต์ค่ะ จ้าพี่น้องพอเราได้ที่นั่งเป็นชั้นดาดฟ้าเนาะจ้ะเราเลือกชั้นดาดฟ้าเพราะว่าจะได้มองเห็นวิวเนาะจ้ะเราก็มาเตรียมย่างเลยจ้ะ ค่ะ หลังจากสุกแล้วเราก็ย่างสุกแล้วเราก็เตรียมกินกันเลยจ้า ปานีอาจจะบ่ได้คุยเด้อจ้า เพราะว่า อ่า มีลูกค้าเพิ่นหลายเนาะจ้า แม่นคุยกันก็จะบ่ค่อยได้ยินเสียง เพราะว่าเทิงจะเป็นเสียงเครื่องเพิ่นเป่าเตาไฟนะจ้ะ ที่อยู่ข้างหลังปานีน่ะจ้ะ เสียงดังแรงแล้วก็เสียงลมก็แรงนำ ก็เบิ่ง เบิ่งชมคลิปชมวิวไปก่อนเนาะจ้า เบิ่งภาพชมวิวไปก่อน มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า ร้าน ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน อ่า บุฟเฟ่ทะเลเผาเนาะจ้า อยู่ที่อ่างศิลา เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ หัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสามเก้าเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ก็อาหารเพิ่นก็สดดีเด้อจ้า มีอาหารหลากหลายให้เลือก ปานีบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง เพราะว่าข้างล่างลูกค้าเพิ่นหลาย คันเราถ่ายเราก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นเนาะจ้า ปานีก็เก็บแค่ภาพเป็นบางส่วนมาให้เบิ่ง เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ อ่า ก็จะอยู่ที่อ่างศิลาบางแสนเนาะจ้า
ร้อน ร้อนร้อนนะต้องไปคีบไปให้ เล็บพังเนาะ ส่องดูอะไรพี่ อ๋อ เส้น เส้น <laughs> เส้น ไม่ไม่ใช่อย่างอื่น ทำ ทำหน้าตกใจด้วยนะ กลางคืนภาพชัด ในกล้องภาพชัด
ค่ะ เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งก็จะหวานนะค่ะ เนื้อกุ้งนี่สดคัก แล้วก็ไข่ก็จะเต็มท้องเลยจ้า อาหารร้านเพิ่นก็สิสดดีอยู่ ถือว่าใช้ได้เดะค่ะ คุ้มค่ะ ไป ไปสองคนจ่ายแค่บ่ถึง อ่า แค่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ ถือว่าคุ้มค่ะ กินถึงสามทุ่มกว่าค่อย ค่อยได้กลับบ้านจ้า ค่ะ อ่า เวลาก็จะเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวปานีสิให้เบิ่งเนาะ ปานีสิให้เบิ่งวิวรอบๆจ้า วิวรอบๆแถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร อ่า เราสามารถ หรือเป็นร้านเครื่องดื่ม เรามานั่งดื่มนั่งชิลได้จ้า มานั่งจิบไวน์ มานั่งชิลๆได้ก็มีเพลงฟังนำจ้า บรรยากาศสวยงามบ่จ้า ค่ะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมย่าง ย่าง อ่า หอยเชลล์ได้เลยจ้า หอยเชลล์ย่างกุ้ง หอยเชลล์นี่จะหวานสดมากๆจ้า อันนี้ก็จะเป็นปูม้าจ้า ปูม้าก็จะสดจ้า แกะกระดองออกมีไข่เต็มท้องเลยเด้อจ้า
เนี่ย มันปูหรือไข่ปูนะ ไข่ปู ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดแน่จ้า ได้เบิ่งคลิปกันแล้วเป็นจั่งใดแน่เพิ่นได้ไปเที่ยวกับปานี่บ่คือได้ไปเที่ยวนำกันบ่จ้าอ่าปานี่ก็สิพยายามมาอัปเดตคลิปชีวิตประจำวัน หรือว่าการกินการอยู่การท่องเที่ยวไปหันมานี่จั่งซี้แหมจ้าหรือว่าการอ่าปลูกผักปลูกเฮ็ดสวนจั่งซี้น่ะจ้าก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้า เพราะว่าปานี่สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะจ้าเฮาก็บ่ได้เป็นขนาดว่าเป็นเอ่อเป็นบล็อกเกอร์รีวิวสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่ารีวิวอ่าร้านอาหารที่พักอิหยังซี้บ่ได้ถึงขนาดนั้นจ้าเป็นแค่การใช้ชีวิตประจำวันเนาะจ้าเนาะคันพี่น้องมักแนวนี้ก็ฝากติดตามก็ได้เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไป ขอจบไว้คลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆการรับชมการติดตามนะจ๊ะ และการกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า เพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีค่ะ